เหมือนข้าวก้อยเพื่อนๆเหมือนข้าวก้อยมะม่วง
อืม <chuckles> โอ
เออ้ แต่ได้แล้วค่ะได้แล้วจ้า
จ่ายทีเดียวเลยเบื่อ
อืมตอนประเด็กอ๋อเวลา
อืม โอ้ยน้ำลายแตก
เดี๋ยวเราไปใส่อัน
อุ้ยมีปลาแดกน้ำบ่
มีปลาไอปลาปลาสร้อยปลากระดื
อ
ี
ม
ปลารวมมาจ้า
มีบอกคะปลาแดกเพิ่น
เวลาไปซื้อเขาไปกินแล้วคนไทยน้อยหน่อยอย่างก็ได้
อืม
เอ็ดกินเอง
อ๋อ อันนี้ปลาแดก
อันนั้นจะสุกจ้ะ
สุก
ต้มเองนะไม่ใช่ปลาร้าของไอ้ไอ้นี่เราต้มของเราเองเคี่ยวของเราเอง
ประกาศจบ <chuckles> โอ้
ไอ้ลงตัก
คือตอนไงคะทอดปลาแดกยังคะ
อันเพื่อนปลาสอยปลาขาวใหญ่ปลาน้ำนะปลากระดีอยู่ข้างล่างอ่ะจ้า
ปลาซอย อืมอันนี้ปลาขาว
ใช่
อืมเป็นตอนๆเลย
ถ้าตามสูตรที่บ้านจะใส่อย่างนี้นะ
ค่ะอ๋อนี่แค่นี้
นิดๆมันจะหอม
อ๋อพริกป่นน้ำ
ใช่ค่ะ
อืมใส่เลยค่ะ
มันจะหอมค่ะมันจะหอมเหมือนเขา
อันนี้คืออะไร
อันนั้นน้ำมะขามจ้ะ
น้ำมะขาม แซ่บเนาะ
เอาละเตะจมูกเบื่อแล้ว
เอาละกิจการกำลังจะไปได้สวย
เออ <chuckles>
เอาซิมไหมล่ะซิมกันสิใส่ปูให้
อุ้ย
แม่ครัวเก่าอะไรนะอะไรส้มตำบาข้างโรงพยาบาลกรุงเทพนะเนี่ย
ขวดตามตามเก่าจ้ะ
อืม อุ้ยตำแบบลาวๆเลย
ใช่ จะออกลาวอีหลีนะ
ทำสะอาดทำ
อืม เอาปูมาเนี่ย
ปูจ้าปู
ปูนาอืม
อันนี้ปูแสมปูนาไหมเอาปูนาสักตัวไหม
เอาเอาเพิ่มเงินไหมคะ <chuckles> อ๋อเขามีปูอะไรนะปูม้า
โอ้ไม่ต้องเลยจ้า ปูม้า เออ ม้าปูปูนา
ปูนา
อ่าปูปูนานี่กินไอ้นี่ได้เลย แล้วเวลาตำส้มตำอย่าตำปูใส่เด้อมันสิแตกแล้วมันสิเหม็นลงข้าง
อ๋อ
เอาเฮ็ดจังซี่เอา
อ๋อเพิ่งหูได้เนี่ย
น่ะ
คนเอา
จังซี่เอา
อืม
บางบางคนเพิ่นตำทั้งกระดองมันใส่แล้วมันสิ
อืมอืม
กินข้าวมันออกหลาย กินข้าวออกเยอะแล้วมันไม่ มันจะกลิ่นเหม็นหนูชิมพอดีแล้วใช่ไหม
ค่ะ แซ่บ อุ้ยเอาใส่อะไรให้หนูเลย
ทำอย่างดี
ถ้วยมีถ้วยปะคะ
นี่หนูกินนี่เลยบอก
กินนี่แหละ
ได้เลย
ให้เขาไปชอบกัน <chuckles> หนูก็สินั่งที่แถวนี้แหละ
จะได้กินไหมเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
อ่ะ อื
จะหลับแล้ว
มหอมมาก
ได้แล้วค่ะได้แล้วจ้า
จ่ายทีเดียวเลยเบื่อ ไหนซ่อมอ่ะ
อยู่ข้างล่างเลยจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูให้ อันนี้ตำมะม่วงจ้า
ค่ะ ห้าสิบเนาะ
นะจ๊ะ
มีกับข้าวด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
มีเป็นลาบค่ะ
เออน้ำตกมีไหม
จ้าเดี๋ยวพี่ต้อง น้ำตกมีจ้าแต่เป็นน้ำตกชิ้นนะ
อื ม
อ๋อ ไม่ได้ย่างใช่ไหม
ไม่ได้ย่างจ้า
โหไม่ทันย่าง
ขอบคุณค่ะ
จานละร้อยก็จะกินถ้าย่างเนี่ย จริง ชอบไง
อันนี้ไม่ใส่ปูนะคะ
เออ
ลอง
แม่ค้าคือเอาใจเก่งแท้
อืมอยู่ด้วยกันก็ต้อง
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ มีกล้วยปิ้งกินด้วย
อืมตอนประแดก
อ๋อ เวลาเผ็ดแล้วสั่งกล้วยปิ้งมา
กินแบบสู่ชีวิตมาก แม่ค้าอันนี้ปูดองใช่ไหมคะ
จ้าเค็มไหมคะ
ฮะ
เค็มไหม
เค็ม <laughs>
ลองค่ะลองเองนะ
อืมดองเอง
จ้า
อืม
เราใส่น้ำปลา
อืม
ที่หนูอ๋อน้ำปูปูนา
ปูนา
ใช่
อืมกรอบๆอ่ะ
ปูนาถ้าดองไม่ถึงปลาคาวถ้าปูตัวนี้ไม่เป็นไร
อืม อืม
ปูตัวนี้บางเจ้าเขาใส่สดเลยนะเขาแบบล้างๆแล้วก็ใส่
อันนี้เหรอคะ
ใช่
อืม
ไม่ถึงน้ำปลาเลยอ่ะ
อืม อันนี้เขาเรียกปลาปูอะไรนะ
อันนี้ปูสแหม
ปูสะแหม เหรอ ขายดีมาก
ปูสแหมเราเรายัง ของของพี่นาค่ะนี่
อืม อร่อยไหมคะ
อันนี้หลังหมดเลยค่ะ
อืม ปลาแดก อันนี้ไม่กล้ากินตัวใหญ่มาก ต้องฉีก ไม่ไหวแล้ว